สวัสดีค่ะ ซาชา วอลโพล หญิงชาวอังกฤษ วัย 40 ปี ออกมาให้สัมภาษณ์กับ The Sun on Sunday และ The Mail on Sunday สื่อดังของอังกฤษ ว่าเธอคือผู้หญิงคนแรกที่เจ้าชายแฮร์รี่มีเพศสัมพันธ์ด้วย ตอนนั้นเธออายุราวๆ 19 ปี ส่วนพระโอรสองค์เล็กของพระเจ้าชาร์ลที่ 3 มีพระชนมายุ 17 พรรษา วอลโพลเล่าว่าหลังจากเจ้าชายแฮร์รี่ พระสวามีของดัชเชสแห่งซัสเซกหรือเมแกนมาร์เคิลที่มีพระโอรสและพระธิดาด้วยกันสองพระองค์ เขียนเล่าถึงเรื่องนี้ในหนังสือ Spare หนังสือบันทึกความทรงจำที่เจ้าชายแฮร์รี่เล่าว่าทรงมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกกับผู้หญิงในชนบทที่มีอายุแก่กว่าทำให้วอลโพลอยู่ไม่เป็นสุข เพราะกลัวว่าเธอจะต้องถูกสื่อตามล่าหาตัวจนเจอเข้าสักวัน ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจออกมาเปิดเผยตัวและบอกเล่าเรื่องราวที่ไม่เคยคิดว่าจะเล่าด้วยตัวเธอเองดีกว่า สื่อดังทั้งสองของอังกฤษอ้างวอลโพลให้สัมภาษณ์ว่า ทีแรกฉันคิดว่าจะเก็บเรื่องนี้ไปตลอด แต่เมื่อมีชื่อของผู้หญิงหลายคนที่ฉันรู้จักถูกสื่อเอ่ยถึง ฉันจึงเชื่อว่าวิธีที่จะหยุดข่าวลือได้ ก็คือฉันต้องออกมาพูดความจริง อย่างน้อยตอนนี้ฉันก็สามารถบอกเล่าเรื่องราวของฉัน จากปากของฉันตามความจริง โดยไม่ต้องหวั่นวิตกอีกต่อไป ฉันไม่ต้องคอยระแวดระวัง ฉันต้องการควบคุมสถานการณ์ ก่อนที่สถานการณ์จะควบคุมฉัน ฉันไม่เคยคิดที่จะออกมาพูด หากแฮร์รี่ไม่พูด ฉันไม่ใช่คนประเภทนั้น หากฉันคิดจะพูดถึงเรื่องนี้ ฉันสามารถพูดไปนานแล้ว เขานำมันมาหาฉันเอง ด้วยการเขียนเล่าถึงเรื่องนี้ ย้อนไปเมื่อ 21 ปีที่แล้ว วอลโพทำงานเป็นคนดูแลม้า อยู่ที่พระตำหนักไฮโกรฟของพระเจ้าชาร์ลที่ 3 ซึ่งในตอนนั้นยังมีพระอิสริยยศเป็นเจ้าฟ้าชายชาลส์ แต่ตอนนี้เธอมีอาชีพขับรถขุด และทำงานเกี่ยวกับภูมิทัศน์ ทั้งนี้เจ้าชายแฮร์รี่เขียนเล่าในหนังสือ Spare ว่าทรงเสียความบริสุทธิ์ที่กลางทุ่งหลังผับแห่งหนึ่ง วอลโพบอกกับสื่อดังของอังกฤษว่าฉันเก็บเรื่องนี้เป็นความลับมา 21 ปี เพราะแฮร์รี่คือเพื่อนของฉัน ไม่ว่าเขาจะเป็นเจ้าชายหรือไม่ก็ตาม ฉันไม่ได้ต้องการสร้างความสนใจ แต่ฉันรู้ว่าจะต้องมีการตามล่าไปเรื่อยๆ จนกว่าผู้คนจะรู้ว่าเป็นฉัน ฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาหรือเจ้าชายแฮร์รี่ถึงเล่ารายละเอียดเรื่องนี้ ที่จริงเขาสามารถบอกได้ว่าเขาเสียความบริสุทธิ์แล้วก็จบแค่นั้น แต่เขายังบรรยายว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร ที่กลางทุ่งหลังผับแห่งหนึ่ง ซึ่งสำหรับผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ อย่างพวกคุณ มันก็คงไม่เป็นไร แต่ถ้าคุณเป็นฉัน คุณจะรู้สึกเลยว่าโลกมันกำลังเล็กลง วอลโพลเล่าว่าเธอเริ่มวิตกจริต กลัวว่าจะตื่นมาเช้าวันใดวันหนึ่ง แล้วเจอช่างภาพรออยู่นอกบ้านเต็มไปหมด ทั้งนี้วอลโพลเล่าว่าตอนนั้นทั้งเธอและเจ้าชายแฮร์รี่ต่างกำลังเมาและมีเซ็กกัน ฉันไม่คิดว่าผู้คนจะรู้สึกประหลาดใจที่ฉันและแฮร์รี่มีเซ็กกันกลางทุ่ง แต่ผู้คนน่าจะประหลาดใจกับผู้หญิงที่เป็นคนขับรถขุดมากกว่า